เศียรพระนะครับจะแหลมนะครับเป็นเหมือนลักษณะบริเวณใบหน้าครับก็จะมีนะครับรอยนูนนะครับก็จะเห็นนะครับลักษณะเป็นผ้าทิพย์นะครับนูนขึ้นมาพาดด้านหลังนะครับนะแล้วจุดสุดท้ายครับที่ผมขอย้ำเลยคือ
คนดูส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาดูนะครับพระชัยแปดเจ็ดนะครับนะเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับปีสองสี่แปดเจ็ดนะครับจะมีแปดเจ็ดกับแปดสองอันนี้จะเป็นปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับนะลักษณะพระนะครับเวลาเราหยิบขึ้นมาพระรุ่นนี้นะครับลักษณะเราจะเห็นลักษณะเหมือนนะครับจะตื้นๆหน่อยเนื่องจากเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระชัยปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองซึ่งเป็นของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับนะอันนี้จะเป็นของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ซึ่งเป็นพระชัยยุคแรกๆเลยนะครับนะอันดับแรกเราสังเกตนะครับเศียรพระนะครับจะแหลมนะครับเป็นเหมือนลักษณะสามเหลี่ยมหน้าจั่วเราดูนะครับนะจะเหมือนแบบนะครับจะเหมือนพวกนะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับนะจะแหลมๆหน่อยนะครับนะบริเวณใบหน้าครับนะครับนะก็จะมีนะครับรอยนูนนะครับเป็นตาปากบางองค์ก็ไม่ติดก็มีนะครับนะตามพื้นพระเราสังเกตดูนะครับพระหล่อนะครับใช้ดินเบ้าประกบเราสังเกตดูนะครับนะจะเป็นลักษณะเหมือนหลุมนะครับเป็นหลุมๆนะครับเป็นเม็ดเบ้านะครับตามซอกนะครับต่างๆเนื้อวนะโลหะนะครับจะออกเป็นโลหะผสมนะครับจะออกออกมาเหลืองๆนะครับนะออกเขียวนะครับนะเขียวขี้ม้าหน่อยนะครับนะนี่ครับนะครับหรือว่าภาษาเซียนอีกหนึ่งศัพท์เขาเรียกว่าเหลืองอมเขียวนะครับนะนะครับนี่ครับตามซอกพวกนี้จะมีพวกนะครับคราบเบ้าติดอยู่ด้วยนะครับนะเพราะว่าพระนี่จะเป็นการหล่อหุ่นเทียนนะครับหล่อแบบช่อนะครับนะก็จะมีการพอกนะครับนะดินเบ้าเราจะเห็นดินเบ้าดำๆพวกนี้ตามซอกนะครับนะจากนั้นครับพลิกด้านหลังมานะครับนะก็จะเห็นนะครับลักษณะเป็นผ้าทิพย์นะครับนูนขึ้นมาพาดด้านหลังนะครับนะตรงผิวตามซอกลึกๆพวกนี้ครับก็จะปรากฏเหมือนเม็ดเม็ดดินเบ้านะครับนะมีการหล่อหล่อตกพิมพ์นะครับนะเนื้อเกินขึ้นมาได้ครับพวกนี้ครับตามพื้นพระก็จะมีลักษณะหลุมบ่อๆหน่อยจากนั้นครับพลิกขอบมานะครับนะขอบนะครับเราจะเห็นลักษณะนะครับเป็นลักษณะเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยเขาเรียกว่าร่องร่องเกี่ยวกับร่องประกบพิมพ์นะครับนะแล้วนะครับด้านข้างก็จะเรียบๆหน่อยเรียบๆตึงๆหน่อยเห็นไหมผิวจะเรียบๆนะครับนะเป็นลักษณะเป็นฉากนะเป็นฉากกระดานหน่อยนะครับนะพลิกซ้ายมานะครับเห็นไหมลักษณะขอบนะครับจะเป็นขอบสองชั้นนะครับนะเห็นไหมขอบประกบหน้าหลังนะครับนะแล้วจุดสุดท้ายครับที่ผมขอย้ำเลยคือรอยตะไบครับนะครับนะจดจำนะครับลักษณะการตะไบนะครับช่างสมัยก่อนจะตะไบเป็นสองขยับนะครับเราจะเห็นไหมจะมีเวลาเวลาเราสะท้อนแสงเราจะเห็นเส้นสันอยู่ตรงกลางไหมครับก็คือเขาจะตะไบขึ้นฝั่งนี้ก่อนแล้วก็พลิกมาตะไบขึ้นอีกฝั่งหนึ่งทำให้เวลาตะไบขึ้นทั้งสองฝั่งจะเกิดร่องนูนอยู่ตรงกลางครับเวลาเราเนี่ยเอียงดูนะตรงกลางเขาจะนูนกว่าเลยนะสังเกตดูการช่วงตะไบแต่งตะไบเนี่ยตรงสันกลางเนี่ยเห็นไหมจะนูน จะนูนโด่งกับใครเพื่อนเลยไหมนะจะนี่จะดูง่ายมากครับนะครับนะใครมีสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นหรือว่าเป็นพระกริ่งพระชัยพระหล่อทุกชนิดเลยนะครับนะของเจ้าคุณศรีสนสมเด็จพระสังฆราชแพรหรือว่าเป็นพระกริ่งโบราณพระหล่อโบราณยินดีรับเช่าทุกหลวงพ่อเกจิคณาจารย์ทั่วไทยเลยใครมีส่งมาขายได้นะครับนะเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ